ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
ยินดีครับ คุณแอ้ครับ นั่นใครล่ะครับ
อ๋อ นั่นจารวีค่ะ เป็นผู้ช่วยแอ้เอง คุณแม่เก็บจามาเลี้ยงเป็นเพื่อนแอ้ตั้งแต่เด็กๆนะคะ คอยดูแลแอ้ทุกอย่างเลย
จารวี
คุณธงครับ คุณธงครับ คุณธง คุณธวัชโทรตามให้ผมเข้าออฟฟิศด่วนเลยครับ
เอ่อ ถ้าอย่างนั้นหวังว่า เราคงจะเจอกันอีกนะครับ
ก็ที่งานแต่งงานลินไงคะ
อ๋อครับ
แล้ว คุณธงจะเอาผู้ช่วยไปที่งานแต่งด้วยไหมคะ
มีอะไรปะครับ
เปล่าค่ะ
เอ่อ ก็ถ้าคุณพาผู้ช่วยคุณไปเนี่ย ผมก็จะพาผู้ช่วยผมไปด้วยเหมือนกัน แบบนี้ดีไหมล่ะครับ
ค่ะ ยังไงแอ้ก็ต้องพาจาไปด้วยอยู่แล้ว
ดีเลยครับ ถ้าอย่างนั้น ไว้เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ
ฉันมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟัง
ใครมาส่งคุณแอ้คะ
อ๋อ คุณธงเนี่ย
คุณพงษ์ ใครคะ
เอ่อธง ธงอะไรนะ ชื่อแปลกๆอ่ะฉันก็จำไม่ได้ละ
แล้วคุณธงอะไรนี่เขาเป็นใครเหรอคะ
อ๋อเขาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวในงานแต่งงานลินน่ะ แต่เขาบอกว่าต้องไปช่วยลินเลือกผ้าอะไรก็ไม่รู้ก็เลยคุณธงเขามาส่งฉัน จ้า ฉันไปเจอผู้ชายคนหนึ่งมา หล่อมากเลยอะเหมือนพระเอกในซีรีส์เลย
คุณแอ้คะเดี๋ยวฉันต้องรีบเอาชุดไปให้คุณทอแสงที่ออฟฟิศเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะ
เฮ้ยแป๊บเดียวเองฉันอยากเล่าให้ฟังจริงๆนะ
ไม่ได้ค่ะถ้าฉันไปถึงไม่ทันคุณทอแสงเจอลูกค้าคงเรื่องใหญ่แน่ๆ
ก็ได้ แต่คืนนี้จ้ารีบกลับมานะ
ฉันติดธุระแล้วค่ะคงจะกลับดึกหน่อย
ธุระอะไรกะจ้า
ก็เรื่องงานนั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะรีบกลับมาแล้วกันนะคะ แต่ฉัน ขอยืมชุดคุณแอ้หน่อยนะคะ เดี๋ยวฉันจะรีบเอากลับมาคืน
อืม
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไปปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไปไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจบางคนคนที่ใครปรารถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง